ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WithFrd Again นะจ๊ะ วาร์ปมาแล้ว ตอนนี้อยู่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ ที่มีชื่อเสียงค่อนข้างมาก คนเขาก็จะมา กราบสักการะขอพรกันเนาะ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มา ดูว่าที่นี่เป็นยังไงแล้วก็มากราบไหว้ ที่วัดนิดหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันว่าที่วัดเป็นประมาณไหนยังไงเนาะ ตอนนี้เราก็สักการะขอพรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามาถึงกันค่อนข้างจะเกือบเย็นแล้ววัดปิด 5 โมงเย็นนะตาม Google แล้วก็ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าวันธรรมดาด้วย แล้วก็ ช่วงเย็นแล้วเขาใกล้จะปิดก็เลยไม่ค่อยมีคน ทีนี้ ก็ใครที่สนใจอยากจะมาไหว้พระขอพรสักการะขอพรหรือว่าจะมาบนบานศาลกล่าวอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็มากันได้ วัดเจดีย์ไอ้ไข่ นครศรีธรรมราช เดี๋ยวต่อไปเราจะไป เส้นทางตัดใหม่ขนอมสิชล เดี๋ยวมานะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วถนนเลียบชายหาดที่เพิ่งตัดใหม่ของขนอมสิชล คือแบบว่าดีมากดูเงียบสงบ แล้วก็วันนี้คนไม่ค่อยเยอะด้วย ซึ่งเราก็เลยจอดรถ ถ่ายรูปกลางถนนกันได้ เดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างๆเป็นทะเล และตอนนี้เราก็มาถึงตัวเมืองสุราษฎร์แล้ว แวะมากินข้าวที่ร้านลำพู2ตามคำแนะนำของเพื่อนสนิท <laughs> ติดใส่หน้า ซึ่ง ร้านก็ดูแบบว่าโมเดิร์นมากเลยอะ ทุกคนมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว Blu Monkey Hub something คือวันนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็ พลาดศาลเจ้าอะไรนะ ตลาดศาลเจ้า เพราะว่าอิ่มมากไม่ไหวแล้ว ก็เลยกลับที่พักเลย ก็เช็คอินไว้แล้วตั้งแต่ตอนเย็นก่อนไปกินข้าว นี่ก็คือห้องของเรา ทุกคนมาถึงแล้วเช้านี้เราก็มากินร้านที่เพื่อนแนะนำ เพื่อนแนะนำอีกแล้วคือเหมือนมาตามรอยเพื่อนไงไม่รู้อะ ร้านเสรีแต่เตรียมเป็นร้านติ่มซำปากุเตะภาคใต้ที่ดิฉันต้องการนะคะ
ทำไมฉันไม่ถ่ายรูปมา
โอ้โห คนแน่นมาก
ลอตเตอรี่
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนครั้งนี้คุ้มมากเพราะว่าเราอ่ะใช้ เขาเรียกอะไรนะสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันลด 40% ไม่ใช่ลดดิคือรัฐบาลออกให้ 40% แล้วเราก็จ่าย 60% ซึ่ง เมื่อกี้ก็ใช้กินที่ร้านนี้ไปเรียบร้อย
เหลือเงินอีกเท่าไหร่อ่ะ
ยังเหลืออีกคือเราอ่ะมาวันธรรมดาเราก็เลยได้900ใช่ป่ะแล้วเมื่อวานเราลดไป400วันนี้ลดไปอีกเท่าไหร่200กว่าบาท
เอาบาท
400กับ 200 เหลืออีกตั้ง300กว่าบาท
เหลืออีก300 กว่าบาท
เดี๋ยวเผื่อมีที่ไหนใช้ต่อแต่ว่าถ้าไม่มีก็กลับบ้านแหละ
อันนี้สะพานเก่านี่ เราข้ามมาถูกแล้วถ้าเราไม่ข้ามเราจะออกจากนี้ไม่ได้
สะพานข้ามแม่น้ำตาปีอะบาย
ถูกแล้วต้องข้ามอันนี้แหละแล้วก็ออกไปฝั่งถนนใหญ่อยู่ฝั่งนู้นถูกแล้ว ถ้าไม่ข้ามยังไงก็ผิด
ก็ ตอนนี้เราขับรถมาแวะที่ขากลับเนาะเราขับรถมาแวะที่วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีแวะมาสักการะพระบรมธาตุนิดนึงเขาบอกว่า พระบรมธาตุไชยาเนี่ยเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เป็นหนึ่งใน3ของโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของภาคใต้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ขายลอตเตอรี่เลยอ่ะ
ลงไปยืนไกลๆ
เดี๋ยว ขึ้นไปไหว้บรมธาตุ
ครับ
ทุกคนตอนนี้มาถึงประจวบแล้ว และเราก็แวะเข้ามาที่ด่านสิงขรซึ่งเป็นชายแดนที่อยู่ติดไทยพม่า คือตรงเนี้ยแต่ก่อนอ่ะมันจะเป็น คือไม่ใช่แต่ก่อนถึงเดี๋ยวนี้ด้วย มันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆชายแดนแม่สอดอะไรเงี้ยที่มีของขายเยอะๆอ่ะ แต่ว่าเหมือนช่วงนี้ชายแดนยังไม่เปิดก็เลยเงียบกริบ ไม่มีของขายแต่ว่าวิวดีมาก คือแบบ ธรรมชาติอ่ะ แล้วตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วนิดนึง คือตลอดทางอ่ะจะแบบ ครึ้มครึ้มฝนตกตลอดเลย แต่ตอนนี้เริ่มมีแดดแล้ว เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดู ทุกคนวิวดีมาก ดู โห หาไม่ได้ในกรุงเทพนะแบบเนี้ย สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ที่ประจวบ โอ้โห ดีมาก โอ้โห ลมแรงมากอะ โอ้